ตอนนี้ผมเก็บฟอสซิลจนครบจะมาลองแลกเบ็ดดูลองกดคุยดู ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องถือ item หรือเปล่าแต่ได้แล้วล่ะ นี่ไง ส่งเสร็จปุ๊บนะครับ จะได้เป็นเบ็ดอันนี้มาไหนลองดูซิว่าเจ๋งหรือเปล่า อันนี้ได้มาแบบฟรีๆได้ค่อนข้างง่ายนะทุกคนอาจจะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ คือเบ็ดนี้เนี่ยเขาจะแบบคล้ายๆกับเบ็ดคาร์ฟเขี้ยวฉลามนะ คล้ายๆกันนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนหากันเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเป็น limited ด้วยนะครับ คือเราต้องหาฟอสซิลโครงกระดูกเนี่ยทั้ง 5 ส่วนนะครับ แต่ละส่วนเนี่ยจะอยู่แต่ละเกาะ ซึ่งสำหรับส่วนแรกก็คืออยู่ที่เกาะแรกตรงนี้เลยครับ ถามว่าตกยากไหมก็ต้องตอบว่าไม่ยาก ก็จะเป็นสำหรับชิ้นส่วนแรกจะอยู่ที่เกาะเดี๋ยวนะ อันนี้นะเป็นเหมือนส่วนของกรามโอเคอันนี้จะเป็นชิ้นแรก ส่วนสำหรับต่อไปเนี่ยผมแนะนำให้ไปที่ เกาะเห็ดละกัน เพราะว่าเกาะเห็ดเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังไง เพราะว่าส่วนอื่นๆเนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะ มีเกาะเห็ดเนี่ยมาข้างหลังอยู่โซนเดียวนะครับ ก็เลยมาที่เกาะเห็ดละกันในส่วนที่2นะครับ แต่ทุกคนเนี่ยจะไปเริ่มเกาะไหนก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมเขาก็มาตกกันนะ นี่ครับ ตรงแครอทตรงนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของชิ้นที่2เป็นส่วนไหนนะเดี๋ยวผมดูก่อน ส่วนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ชิ้นส่วนที่3เนี่ยผมจะแนะนำอยู่ที่เกาะแถวซันสโตนนะครับนี่ครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะเกาะน้อยๆเนี่ยคนเขาก็มาตกเหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับสำหรับชิ้นส่วนที่3แล้วก็หลังจากที่เราได้เสร็จเนี่ยชิ้นส่วนที่4ก็คือเราจะไปที่เกาะอ่าวนะครับ หรือเกาะภูเขาไฟนั่นเองจะอยู่ใกล้ๆกันแหละข้างๆกันนะครับผมลืมบอกไปนะจุดรับ quest ก็คือ ชื่อเกาะตรงนี้นะเผื่อผมลืมเปิดให้ดูนะครับจอดเรือตรงนี้นะครับจะเห็น NPC ยืนอยู่ แล้วก็มีสะพานไม้ข้ามไปนะครับ นี่ตกได้เลยตรงนี้นะครับชิ้นส่วนที่4ส่วนสำหรับชิ้นสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วย และก็ combo butterfly เรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ 100% อยากจะเติมแบบไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลย คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปบ่อปลาทองทุกคนบ่อนี้หลายๆคนยุคเก่าก็น่าจะจำกันได้ดีนะครับเป็นบ่อที่ได้ทั้งเงินได้ทั้งเวลนะครับโอ้โหโคตรดีเลย นี่เดี๋ยวผมจะขับอ้อมมาข้างหลังตรงนี้นี่ถึงเลยเอ้ยมีหินคอร์สแล้วโอ้ไม่มีฮะเก็บไปก่อนหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้เสร็จสับครบเรียบร้อยให้กลับไปที่เกาะที่เราแบบรับ quest มา ในส่วนของ stat เนี่ย loot speed 80 นะครับ luck คือ 117 แต่ว่าข้อเสียนี่คือ control เนี่ยลบ 0.11 นะครับแล้วก็มีความแบบยืดหยุ่นเนี่ยลบ 16นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยได้น้อยมากแค่ 25,000 นะทุกคนนะครับแต่ก็เบ็ดฟรีอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับผมเนี่ยก็ลองตกครั้งแรกทุกคน โอ้โหโอ้โหเล็กเกินแต่ไม่ฟันเลยทุกคนดู ยังนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว ฟันเป็นประมาณนี้ทุกคนแบบชึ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 บนะครับไม่ได้ฟันแบบถี่ๆไปเรื่อยๆนะเขาจะฟันแบบเร็วๆหลายๆดอกนะครับส่วนสำหรับenchant ที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นแบบเฮอร์คิวลิสนะทุกคนที่แบบว่าเพิ่มน้ำหนัก 25,000 แล้วก็เพิ่ม control ครับสำหรับเบ็ดนี้เนี่ยเขามี passive ที่แบบสุดตึงนะครับอย่างที่บอกไปคล้ายๆกับเบ็ดคาร์ฟนั่นเองเบ็ดเขี้ยวฉลามเมกาโลดอนนะครับอันนี้เนี่ยก็มีเมกาโลดอนนะเป็นเมกาโลดอนสีเขียวครับแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องตกให้ได้แบบ perfect นั่นเองเพราะฉะนั้นการที่เราจะตกได้อย่าง perfect เนี่ยเดี๋ยวเราไป enchant กันก่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะ enchant เฮอร์คิวลิสนะครับไม่งั้นคือไม่ไหวจริงทุกคนเพราะว่าเราต้องตกให้ได้แบบ perfect ใช่ไหมและหลอดเขาแบบนิดเดียวต้องตกให้ได้ perfect ถึง2ครั้งส่วนสำหรับenchant เฮอร์คิวลิสนะครับหาได้จากไหนหาได้โดยการใช้หินขั้นสูงขอทีเดียวได้เลยจบๆไปโอ้โห ได้เป็นแบบเขาเรียกกันนะสมดุลครับทุกคนอันนี้คือเราสามารถหย่อนโดยที่แบบไม่ต้องใช้เหยื่อก็ได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับเอาสายไม่ถึงได้อยู่ฮึบ perfect โอ้โหหลุดอยู่ดีครับทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับตอนที่เขาฟันแบบชึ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 บเนี่ยเขาจะมีโอกาส 15% ในการฟันใช่ไหมคือปลาเนี่ยจะติด stun ด้วยนะทุกคนอ่ะไปก่อนนะครับ1 perfect เอ้ยนิดนึงนิดนึง มายังเมกาโลดอน น่าจะครั้งนี้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งเอาให้ได้โอ้เรียบร้อยโอ้ยแต่ก็อาจจะ ได้ก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวรอดูก่อนมับ เฮอร์คิวลิสดีกว่า <laughs> เฮ้ยมาอยู่ โอ้โห คืออย่างน้อยๆเนี่ยขอ perfect 2ครั้งนะครับครั้งที่3เนี่ยไม่ต้อง perfect ก็ได้นะ Come on นี่อะไรทุกคนนี่คือ Enchant Hercules นะครับมาแล้วได้สักทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปลองดูข้างนอกดีกว่าโอ้แต่ว่า root speed ก็แบบหายเลยนะทุกคน อาจจะต้องใส่เหยื่อเพิ่มครับ โอ้ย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 โอ้โหชิวทุกคนถ้า root speed คือ20เพราะฉะนั้นใส่สาหร่ายได้ไหมเอ่ยอันนี้อ่ะถือว่าได้ทุกคนถือว่าได้อันนี้ไม่แย่ครับปุ๊บกินปั๊บนั่นเป็นไง เราจะได้ค่ายืดหยุ่นเพิ่มแล้วก็ได้ luck เพิ่มอีกนะ ไหนเมกาโลดอนงับหน่อยครับ อ่ะโดดขึ้นมา นี่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเบ็ดแบบลูกน้อยเด็กแดงของเขี้ยวฉลามอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเขี้ยวโบราณไหมแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะแบบมีทำให้ติดสถานะอะไรหรือเปล่านะทุกคนก็ถือว่าเป็นเบ็ดสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ดีเบ็ดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะได้มาแบบฟรีๆนะทุกคนแล้วทำไมเมื่อกี้กระตุกล่ะส่วนสำหรับหินขั้นสูงหาได้จากไหนก็คือตรงนี้ที่ผมบินมาให้ทุกคนดูแบบเมื่อกี้เลยนะครับเห็นไหมจะมีหินขั้นสูงขายอยู่ 200,000 นะทุกคนเผื่อใครแบบอยากหา enchant Hercules ไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูอควาเรียมบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมแอดมินเนี่ยเขาก็ได้แจกอีเวนต์ใช่ไหมทุกคนเหมือนเดิมครับก็กระหน่ำผมใช้เป็นเบ็ดของเบ็ด evil เบ็ดปีศาจเพราะว่า เขามีแบบ passive ของโพไซดอนนะทุกคนนะครับถ้าติดแบบ passive โพไซดอนเนี่ยเขาจะเป็นแบบปลาเนี่ยจะ size big หรือ giant ไปเลยนะทุกคน ซึ่งผมได้มาตัวหนึ่งครับ ไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันแหละแต่ไม่ใช่ตัวนี้ ได้เป็นในส่วนของคาเคนเดี๋ยวให้ดูก่อนตอนนี้ผมผลิตอยู่ที่ 10 ล้านต่อชั่วโมงนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนต่อนะครับ เอาแค่นี้ไปก่อน ที่ได้เสริมมาจริง ๆ เนี่ย ผมได้เสริมตัวนี้มาทุกคนนี่ตัวนี้เลยอีเวนต์ปลาตาปูน เนี่ยตาเขาปนๆเนี่ยทุกคน ตัวนี้อยู่ที่2ล้าน3ต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมตกมาเนี่ย ผมได้เป็น giant แล้วก็ติดไซเรนมาด้วยนะครับ แล้วเขาเป็นอีเวนต์แบบcorrupted ผมก็ลองเอามาใส่ดูปรากฏว่า เอ้ย ไม่ธรรมดา แล้วก็นี่เลยเป็นคาเคนครับ ตัวที่ได้มากที่สุดแล้ว คือความจริงเนี่ยผมจะได้สัก 2 ตัวด้วยซ้ำนะ แต่ผมพลาดเฉยเลยนะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้ ก็ความจริงลองรีไปหลายรอบมากทุกคนแต่แบบขึ้นยาก อันนี้อยู่ที่800,000ต่อ 1 ชั่วโมงนะทุกคน อาจจะได้เวลน้อยหน่อยครับ เนี่ยที่ผมถือให้ดูอันชิ้นเนี้ยนะทุกคนนะครับ เหมือนท่อนไม้อะไรเนี่ยแหละ เขาเป็นอีเวนต์แบบเพิ่มไซส์พอดีนะทุกคน ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยน้ำหนักปลาเนี่ยเยอะมากตัวใหญ่มากทุกคน คือแบบเบลเลอร์อะเอาไปใส่ตู้เนี่ยอ่อนมากเนี่ยทุกคนดูน้ำหนักเห็นปะเหมือนแค่แบบอยากให้ตัวใหญ่ๆเฉยๆอะผลิตแบบอยู่ราวๆแบบหลักหมื่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็จะเป็นผลประกอบการนะที่ผมเนี่ยใช้เบ็ดอีวิลในการตกนะทุกคน แต่ว่าเหมือนจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะทุกคนรู้สึกว่าผมจะได้วาฬโมบี้มาครับ แล้วก็ติดเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น big หรือ giant นะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูครับ อันนี้เนี่ยผมลองเอาไปใส่ตู้แล้วแต่ก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ถามว่าใหญ่ไหมถ้าเทียบกับเกาะแรกก็ถือว่าเกือบครึ่งเกาะไหมถ้านับความยาวเนี่ยคือยาวกว่าเกาะครับ ส่วนสำหรับตัวนี้ได้เท่าไหร่มาเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูหรือผมใส่ไปแล้ว อันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวนะ ผมหาก่อน อ๋อผมน่าจะถอดมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะ ถอดตัวนี้ละกัน600,000แล้วก็ใส่โมบี้เข้าไปครับ นี่400,000โอ้โห400,000เองอ่อนมากนะโมบี้เรา ประมาณนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกัน